ฮูซา สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2023 ซีซั่นที่ 4 นะครับ วันนี้นะครับเป็นเกม Diamond Cup นะครับ รอบ Quarter Final นะครับนี่เอาให้ดูก่อนนี่ที่ผ่านเข้ามานะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ มีทีมเรานะครับเนสกาดอนยูไนเต็ดครับยูเวนตุสนะครับวูฟแฮมตัน เรอัลมาดริดนะครับโรม่าแอตเลติโกมาดริดสเปอร์แล้วก็บียาร์เรอัลนะครับโอเค เราทำการเปลี่ยนตัวเรียบร้อยนะครับ โอเค ไป ลุย สีเสื้อเหรอ อ่ะ เอาสีนี้แล้วกัน โอเค ผู้รักษาประตูครับยูเว่นะครับเจสเซนี่นะครับ เซนเตอร์ 3 ตัวนะครับซันโดเบเมอร์ดานิโลนะครับ วิงแบ็กนะครับคอสติกนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์3ตัวนะครับโลคัสเทลลี่นะครับ ฟาจิโอลี่นะครับลาบิโอนแล้วก็วิงแบ็กทางขวาครับกวาดาโด ตูน่าคู่ครับ คีนกับมิลิกนะครับ ส่วนทางด้านเนกรอนยูไนเต็ดครับทำการเปลี่ยนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ เป็นทีโอเฮนันเดส แบ็กขวาเป็นเทนนะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูเหมือนเดิม มิดฟิลด์นะครับวันนี้ครับเปลี่ยนเป็นดิแคนไลท์นะครับ แล้วก็ตัวรุกทางซ้ายนะครับริมเส้นเป็นซอนเฮอร์มินนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็ทางขวานะครับเป็นดิโกโจจ้านะครับ โอเค พร้อมลุยบุกขยี้เหมือนเดิม รู้สึกว่ามั่นใจเหลือเกิน <laughs> ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่สนามเนสกาดอนสเตเดียมนะครับไดมอนด์คัพครับรอบ quarter final นะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เนสกาดอนยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนยูเวนตุสนะครับ มาลายตูรินนะครับ มาครับ line up ขึ้นมาแล้วนะครับ ทางด้านของยูเว่ก็น่าจะพร้อมนะครับวันนี้ แหมเข้ารอบลึกมาขนาดนี้แล้วนะครับ เอาครับปลุกเล้าอยู่ข้างสนามครับผู้จัดการทีมวันนี้45 นาทีแรกครับยูเวนตุสเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับบุกจากซ้ายไปขวาครับบอลอยู่ที่ซานโด ซานโดไหลขึ้นมาให้คอสติกคอสติกขืนตัวไม่ดีครับจูดเบลลิงแฮมดักได้มาที่บูโน่ บูโน่เห็นฮาแลนด์ขยับครับขึ้นหน้ามาเอาบอลลงสวยแล้วฮาแลนด์มาแล้วฮาแลนด์มองเหลี่ยมนี้ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหนาทีที่ 8 ครับเนตกระดอนยูไนเต็ดขึ้นนำยูเวนตุสไปแล้วครับโอ้โหดูครับจังหวะที่บูโน่เฟอร์นันเดสครับโอ้โหเปิดมาจาก ข้างหลังเลยครับโอ้โหแล้วยิงเฉียบคมจริงๆครับ เบเมอร์ครับออกมาให้ราบิโอน ราบิโอนข้ามฟากไปมีคอสติกคอสติกไม่ดีครับตื่นเต้นเกินไป ฟันได้ครับมาที่บูโน่ มาที่ซอน ซอนโยกทันทีครับมีโจต้ารออยู่ไม่ถึงแล้วบูโน่วิ่งเข้ามากดดันซอน เอาละครับหลุดตำแหน่งแล้ว ราบิโอนครับพาบอลขึ้นมาข้างหน้าขยับให้หรือยัง ขยับให้แล้วครับมิลิก เอามิลิกมาให้คีนคีนยิงชนเสาโอ้โหต้องเคลียร์ทิ้งครับจังหวะนี้ อยู่ก็บ้าแล้วเอาแล้วเคลียร์ขึ้นมาดีซะด้วยหาแลนติดเครื่องมาแล้วทางขวาโจต้าครับวิ่งมาแล้วนะครับ มาก่อนครับจังหวะนี้ เปิดพุ่งพุ่งโอ้โหโดนแซะครับ ซอนไม่ถึงครับได้แค่ลูกทุ่มครับจังหวะนี้ เทโอเฮอร์นันเดสครับทุ่มมาให้ซอน ซอนเปิดพุ่งพุ่งมาฮาแลนด์โอ้โหโดนฟาวครับ โอ้โห วาดาโดครับ แม่ ช้าไปจังหวะเดียวครับนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาบูโน่มาเปิด มาครับเหมือนเดิมครับพื้นที่ตรงกลางครับ เบาๆก็พอมันใกล้ พุ่งพุ่งมาแล้วไม่ดีฟาดไดจูด <laughs> มึงข้ามขาดได้ยังไง ดูภาพช้าครับทุกคน โอ้โห ฟานไดติดก่อนครับแล้วดูจูด <laughs> เหลือแต่ตะข่ายครับจูดยิงออกครับ อะไรครับเนี่ย แหม บอลอยู่ที่กัวดาโดขึ้นหน้ามาให้มีลิกถอยลงมาต่ำครับลงมารับบอล อ้าวไม่ดีครับจังหวะนี้เล่นกันแบบนี้ครับยูเว่แล้วมาครับอาแลนครับ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหโดนลงโทษทันทีครับ แม่ ต้องดูภาพช้าครับทุกคน นี่ครับแม่ไปคืนกันแบบนี้ครับ มันเป็นจังหวะที่ผู้เล่นในกระดอนยูไนเต็ดเข้าไปกดดันด้วยนะครับแม่ ทำให้จ่ายบอลไม่ดีครับ รู้สึกจะไปโดนผู้เล่นในกระดอนยูไนเต็ดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เอาครับนาทีที่34ครับในกระดอนยูไนเต็ดครับหนีห่างยูเวนตุสไป2-0ครับ เรียบทำไมลิ้นมันพันกันจังวะวันนี้ เทโอเฮอร์นันเดสครับไม่ดีครับจังหวะนี้ไม่ตรงเพื่อนบูโน่ต้องเข้ามาช่วย บูโน่มาแล้วครับติดเครื่องมา ที่โจต้าโจต้าออกมาให้เทรนต์ครับเติมเกมขึ้นมาครับจังหวะนี้เทรนต์มองนะครับตัวในเปิดพุ่งๆไปตรงนั้นไม่ถึงซอนโอ้โห ยังไม่ทำงานนะครับลูกเปิดของเทรนต์นะครับเตะเปิดเกมขึ้นมาครับทางด้านเชสโซนี่ ไม่ดีครับบอลที่โจต้า โจต้ามาที่จูดจูดสั้นๆกับบูโน่ บูโน่เห็นแล้วฮาแลนด์ขยับจะยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหเชสโซนี่ครับ ไม่ทันระวังตัวครับ ดูครับบูโน่เห็นขยับนิดเดียวครับจ่ายเลยครับแล้วดูฮาแลนด์ยิงครับ ทั้งน้ำหนักและทิศทางครับแม่ดีจริงๆครับ โอ้โหนี่มัน สมแล้วก็สู่หน้าระดับโลกครับเฮอร์ลิงบอลฮาลัน เนี่ยขยันชมเหลือเกินครับแหมพอยิงได้เนี่ย แล้วจบ45 ทีครับที่เนสการาดอนสเตเดียมครับเนสการาดอนยูไนเต็ดครับนำยูเวนตุสอยู่3-0ครับ นะพอทำเกมได้ดีนะอะไรมันก็ดีเนาะทุกคน <laughs> มันมั่นใจอ่ะไปเริ่มครึ่งหลังกันครับ45ที่หลังครับเนสการาดอนยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยครับบุกจากซ้ายไปขวา ดูว่าจะผ่อนเกมหรือเปล่านะครับทางด้านเนสการาดอนยูไนเต็ดครับ บอลอยู่ที่เวอร์จิลฟันไดครับ ฟันไดไม่เร่งครับมาที่เทน เทนมาที่โจต้าโจต้าเห็นฮาแลนด์แล้วมาแล้วครับโอ้โหแรงเกินไปครับจังหวะนี้เบเมอร์ คืนไปให้เชสโซนี่ ขวางออกมาครับให้คอสติก เข้ากลางไปครับให้โรคาสเตลี่ เห็นตรงนั้นครับพื้นที่ว่างราบิโอนออกมาทางขวาครับมีกัวราโดวิ่งเติมขึ้นมาครับ แล้วยังไงครับเนี่ยไม่รอดครับไปแล้วครับการาดอนยูไนเต็ดจะสวน มาที่บูโน่มาทางนี้ยังได้อยู่ซอนครับเติมมา ซอน speed มาแล้ว speed มาแบบนี้ บูโน่เห็นไม่ได้ครับโอ้โหโดนพันแข้งพันขา มิลิก ยังได้อยู่ครับมาที่เคน ไม่มีใครครับย้อนเลยครับคอสติกครับ เนี่ยย้อนไกลเหลือเกิน วันนี้ ฮาแลนด์ ออกมาที่โจต้าแตะหลบหนึ่งที ข้างในมี2คนนะครับมาแล้วครับต้องเปิดด้วย A แล้วจังหวะนี้โอ้ไม่ดีครับเปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะ โอ้โหพลังไม่เหลือแล้ว มาเนมา วินิซิอุสจูเนียร์ไม่เอาแล้วกันเอาแรดฟอร์ด แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เบรโนซินวาอยู่ไหนวะ โอเค ตรงกลางเปลี่ยน เอาไม่ดึงคุยซาวิดมาแล้วกันโอเคจบ 3-0 ก็ทำให้ในการาดอนยูไนเต็ดเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคเอ้าอะไรวะนะ โอ้โหปล่อยบอลตกพื้นครับเตโอเฮอร์นันเดสเกือบไปแล้ว ขวางออกมาครับให้ฟันไดมาที่เทรนต์นะครับ เทรนต์โจต้ามาที่บูโน่แทงช่องนี้มาให้ฮาแลนด์ถึงบอลก่อนละฮาแลนด์มองละยิงโอ้โห แม่ไม่ตรงครับ น่าเสียดายจริงๆครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ พอกบาครับถูกเปลี่ยนตัวลงมาจังหวะนี้ จังหวะนี้มันไกลอ่ะเอาเป็นโรนโดแล้วกันมา วันนี้ ประมาณนี้ เต็มหลอดพุ่งพุ่งโค้งโค้งอึ๊บ ไม่ดี ประตูที่4ยังไม่มาครับในการาดอนยูไนเต็ด เวครับเตะเปิดเกมขึ้นมา บอลอยู่ที่มิลินโควิดซาวิด เห็นเพื่อนขยับแล้วเป็นเบรโดซินบามาที่มาคาร์แรดฟอร์ดโอ้โหฟาวอีกแล้ว ใบเหลืองครับโอ้โหคอสติกครับ ไปช้าครับแม่ โอ้โหอะไรครับเนี่ยเอ้าโอ้โหมือลั่นครับทุกคน โอ้โห เสียดายครับจังหวะนี้ในการาดอนยูไนเต็ด โรนโดแก้ตัวได้มาที่มาคัตแรดฟอร์ดมีความเร็วแรดฟอร์ดเห็นโรนโดขยับไปถึงไหมไม่ถึงครับโอ้โหมันล้นครับ โหนมงมันก็ทำดีได้แค่นี้ครับทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโด ยังไม่มีประตูครับวันนี้คริสเตียโนโรนัลโด เราดูเวเปิดมาแบบนี้ไม่ดีครับแม่ เทนทุ่มมาครับให้วาจิลฟันได ฟันไดเข้ากลางไปให้มิลินโควิชซาวิช มาทางนี้ให้โรนัลโดไม่ถึงครับดานิโลยืนดักอยู่ ป๊อกไปจบ 90 นาทีครับที่เนสกาดอนสเตเดียมครับเนสกาดอนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสไปได้ครับ3-0ครับ โอเคครับทุกคนนัดต่อไปของเรานะครับเป็นเกมในลีกนะครับเจอกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ โกโบชัยครับเจอไบรตันนะครับเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ แล้วก็รอบต่อไปไดมอนด์คัพนะครับเจอกับวูฟแทมตันนะครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ โอเคโอ้โหนี่มันดาร์บี้แมตช์เมืองสเปนไหมเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเจอกับ เบียร์เดียวนะครับโอเค เรามีตังอยู่ 3,795 บาทโอ้ดิมาเรียกับอาตูโรมาติเนสว้าเหมือนเดิมอ่ะ เดิมไม่ดีเลยโจลิงตัน นี่มันไม่ใช่มันควรเป็นตัวมันทำ เป็นตัวทองแล้วนะ ไอโจลิงตันเนี่ย จริงๆหวังว่าภาค 2024 น่าจะเป็นตัวทองนะครับเพราะฟอร์มมันดีมากเลยนะกับนิวคาสเซิลน่ะช่วงหลังๆมาเนี่ย แม่งสารพัดประโยชน์จริงโจลิงตันซาบิเซอร์ <laughs> อ่อนไปเลยซาบิเซอร์กูโอเค ไปว่ากันครับเกมในลีกเจอกับบาร์เซโลนานะจ๊ะทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเสียรักนะจุ๊บจุ๊บมวบ